สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะพามาดูสวนนะคะ สวนเช่ารายปีนั่นแหละทุกคนมาอัปเดต นี่อันแรกเลยคือมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ต้นนี้นะคะ ปกติจะดกมากเลยทุกคน แต่ปีนี้นี่ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่กำลังเป็นลูกเต็มเลยนะคะ เขียวๆห้อยอยู่นี่ก็ใช่นะเนี่ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวก็คงได้กินแล้วค่ะ แต่ว่ากินไม่ได้ทุกคน เพราะว่านี่สวนคนอื่น <laughs> ดูแปลงถั่วลันเตาสิคะ ถั่วลันเตางามมากเลยทุกคน โอ้โห ดูสิ เต็มต้นเลยอ่ะ อันนี้คือสวนเช่ารายปีค่ะ ของเพื่อนคนไทยทุกคน มี ด้านทางเดินสวนนะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบสวยๆ มีบ้านสำหรับ ไอ้ผึ้งด้วยนะคะเนี่ย มาดูมะขามป้อมสีแดงต้นนี้สิ ของสวนของเพื่อนบ้านทุกคน ต้นนี้เป็นสีแดงนะคะ โอ้โห ทุกคน นี่คือสวนเพื่อนนะคะ ที่ป้าเคยทำคลิปนะ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย นิดเดียวนี่ ผ่านมาไม่กี่อาทิตย์เนี่ย โอ้โห ผักสลัด ก็โตๆเลยค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูผักสลัดกอนี้ อือหือ ดูดูสลัดแปลงนี้ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย อือหือ โตเร็วโตเร็ว ตรงนี้มันฝรั่งนะคะ ต้นมันฝรั่งเนี่ย ตรงนี้ เพื่อนปลูกต้นกล้วยด้วยนะคะทุกคน กล้วยประดับนะคะ แต่ว่าพอใหญ่ขึ้นเราก็ใช้ใบนี่แหละไปทำเป็นใบตองนะคะ ตรงนี้ก็พริกนะคะ ตอนนี้ยังต้นเล็กอยู่ เดี๋ยวตอนโตก็ ถ้าเป็นพริกแล้วนะคะ ถ้าเป็นเม็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะ นี่ฟักทองกำลังโตแล้วทุกคน มีสี่ต้นนะคะ ถ้าขยายแล้วมันก็จะเต็มผ้าดำหมดเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีที่นะคะ ก็จะมีฟักทองเต็มเลย มีแปลงผักบุ้งด้วยค่ะ นี่ทุกคน ผักบุ้งกำลังงามเลย นี่ผักบุ้งต้นนี้ <laughs> นี่ผักบุ้งต้นนี้
อันนี้ผักบุ้งแก้ว
ใหญ่มา
ผักบุ้งแก้วกับผักบุ้งจีนธรรมดา
ใหญ่เดียว อันนี้ผักบุ้งแก้ว แล้วก็อันนี้ผักบุ้งจีนธรรมดาวะ เพื่อนบอก ที่บ้านป้าก็มีผักบุ้งชนิดนี้ ปลูกใส่กระถาง อันนี้ต้นแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู ผักอีตูแล้วพี่น้องอันนี้ ผักอีตูค่ะ เดี๋ยวตอนใหญ่เป็นพุ่มมันสิงาม แต่ตอนนี้มันบอกมันยังต้นน้อยๆอยู่เนาะ ตอนนี้ป้าอ่อนซอนมากเลย อ่อนซ่อนผักสลัดค่ะทุกคน ผักสลัดมันสวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยนะ มาดูแอปเปิลค่ะ แอปเปิลสวนเพื่อนบ้านทุกคน สวนข้างๆกัน สวนข้างๆเพื่อนนะคะ เรามาส่องดูซิถั่วเขา ฝักใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยอ่ะ ดูซูเกตตี้ของเขา หรือว่าแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ขึ้นมาเต็มเลยอ่ะ แล้วดูถั่วเขาสิ โอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่จริงๆเลย อุดมสมบูรณ์จริงๆนะเนี่ย ตอนนี้สะเดาฝรั่งก็แก่แล้วนะคะทุกคน ต้นนี้แก่แล้ว ตอนเราเก็บตอนยอดอ่อนๆนะแล้วเอาไปแกงอ่ะ ตอนนี้แก่แล้ว มีก็ยอดนิดๆหน่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ป้าก็ขอจบคลิปด้วย กอไผ่ที่พวกเราปลูกไว้นะคะทุกคน อีกสักสองปีก็คงได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้ปล่อยให้มันเป็นลำก่อนนะคะ ต่อปล่อยให้โตก่อน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel ค่ะ จากกันด้วยกอไผ่กอนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย